สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หน้าต่างทางความคิด Podcast นะครับ Podcast ที่รีวิวหนังสือฟังสบายๆ โดยผม Tron Artavatkun เริ่มแรกนะครับที่มาอยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังก็คือว่าหน้าต่างทางความคิด Podcast เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟน podcast ของ The Standard อยู่แล้วนะครับ ก็ได้ฟังตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มงาน ระหว่างขับรถไปทำงานก็ฟังหลายซีรีส์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบไอเดียที่มีคนรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวใหม่ๆ หนังสือใหม่ๆ แล้วก็มาสรุปประเด็นสำคัญให้ฟัง แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้เลย ตรงนี้นะครับผมฟังมาหลาย episode นะครับ ก็เลยอยากจะเริ่มทำแล้วก็ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผ่านทาง podcast บ้างนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการทำ podcast หน้าต่างทางความคิดขึ้นมา EP นี้เป็น EP Intro นะครับ ก็ทำให้เราได้รู้จักกันเบื้องต้นนะครับ EP ต่อไปนะครับ จะเริ่มรีวิวหนังสือเข้าเนื้อหา EP ที่ 1 เนี่ยจะได้เริ่มกันเลยว่า bookreview Knock Them Dead Secret and Strategy for the First Time Job Seeker ครับแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าหนังสือ Knock Them Dead นะครับเหมือนเป็นคัมภีร์นะครับที่มีอยู่หลายเล่มเป็นซีรีส์นะครับใครที่อยากทราบเกี่ยวกับว่าเอ๊ะชีวิตเพิ่งจบมาขั้นตอนการหางานเป็นอย่างไรนะครับเป็นซีรีส์ที่ช่วยให้คนเพิ่งจบใหม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการในการหางานได้ละเอียดขึ้น หรือใครที่ฟังอยู่นะครับแล้วก็กำลังคิดว่าเอ๊ะจะหางานใหม่ลองฟัง EP หลังๆก็ได้นะก็จะได้เตรียมพร้อมไปกับหนังสือเล่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน cover letter นะครับจนไปถึงการเตรียมตัว interview ต่างๆ หนังสือเล่มนี้ผมส่วนตัวเนี่ยชอบมากเคยอ่านแล้วก็คิดว่าเป็น EP แรกที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังข้อสรุปข้อเสนอแนะจากหนังสือเล่มนี้ ผมว่าเป็นหนังสือที่ดีนะครับ เป็น New York Times Bestseller เลยสำหรับ EP Intro ของหน้าต่างทางความคิด Podcast วันนี้นะครับ ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ